พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น บังตาไว้
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
โอ้ ตายเหี้ยตาย
ได้ต่อไปแกนั่นแหละ ไอ้หนัง
ยาว
Double kill.
นี่ก็ล้าสิท่าน
เขาไม่เรียกรัฐเขาเรียกวีรบุรุษนัดสุดท้าย
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
ไม่รอให้กูง้างเลย
Dominating. Killing spree.
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ